ได๋ไดอาน่าเข้ารับรางวัลผู้เสียสละเพื่อสังคม ทุ่มเทแรงกายแรงใจช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอยู่ตลอดสำหรับนักแสดงพิธีกรดังสาวสวยได๋ไดอาน่า จงจินตนาการ หาเตียงหาโรงพยาบาลนำรถไปรับผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสโควิด-19 ตั้งแต่ละเคสที่สาวไดรับมานั้นและทีมงานได้เข้าช่วยเหลือ ถือว่ายากลำบากมากๆ และเธอก็พยายามเต็มที่จนได้รับคำชื่นชมอย่างถล่มทลายเลยแหละค่ะ เป็นทั้งนางเอกทั้งในจอและนอกจอเลยทีเดียวนอกตอนนี้เธอและทีมงานยังคงเข้าช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด-19 ที่แพร่ระบาดหนักกันอย่างต่อเนื่องทุกวัน เป็นผู้ที่เสียสละกันแบบสุดๆ และในการทำความดีของสาวไดในครั้งนี้ก็ส่งกันผลให้เธอได้รับรางวัลผู้เสียสละเพื่อสังคม ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในวิกฤต -19 ล่าสุดสาวไดก็ได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองที่ได้รับรางวัลอันทรงคุณค่านี้ พร้อมระบุข้อความภายในใจว่า ผู้เสียสละเพื่อสังคม จากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่งคั่งของมนุษย์ ขอบคุณท่านระมดที่เห็นการทำงานของทีมเราต้องรอดนะคะ อาสาสมัครหลายร้อยคนที่ทุ่มเทเพื่อช่วยเหลือคนไทยเพื่อให้เรารอดไปด้วยกัน ยิ่งทำยิ่งเห็นปัญหาโดยเฉพาะเรื่องความเหลื่อมล้ำในสังคม ความยากลำบาก ปัญหาของคนไร้สิทธิ์ คนตกสำรวจ ต่างดาว ผู้สูงอายุ และคนพิการ วันนี้ขอเบอร์ท่านไว้แล้ว มีอะไรหนูขออนุญาตโทรหานะคะ #เราต้องรอด ท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการและแฟนๆแห่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันเพียบ ชื่นชมกันสนั่น IG เลยทีเดียว เรื่องนี้คุณค่าที่คู่ควรแบบสุดๆเลยล่ะค่ะ ยังไงก็ขอให้กำลังใจสาวไดและทีมงานช่วยกันทำความดีช่วยเหลือสังคมกันต่อไปนะคะ แม้ว่าจะมีบางคนมองไม่เห็นการกระทำของพวกคุณ แต่ก็สู้ๆนะ เราเป็นกำลังใจให้เสมอ